สรุปหนังสือวิธีรักในสิ่งที่เป็น เขียนโดยไบรอน เคที่ ชีวิตของเราส่วนใหญ่มักจะเต็มไปด้วยความคิด ความคาดหวัง และเสียงในหัวที่บอกว่า สิ่งนี้ควรเป็นแบบนั้น หรือมันไม่ควรเกิดขึ้นกับฉัน หนังสือวิธีรักในสิ่งที่เป็น คือบทเรียนลึกซึ้งจากประสบการณ์ของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยจมอยู่กับความทุกข์ซ้ำซาก จนกระทั่งวันหนึ่งเธอพบว่า สิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้เธอไม่ใช่เหตุการณ์ในชีวิต แต่คือความคิดที่เธอมีต่อสิ่งเหล่านั้น ไบรอน เคที่ได้พัฒนากระบวนการที่เรียกว่า การสอบถามความคิด เพื่อช่วยให้มนุษย์ทุกคนสามารถหยุดวงจรความทุกข์ในใจ ด้วยการกลับมาดูความคิดของตนอย่างตรงไปตรงมา และเรียนรู้ที่จะรักในสิ่งที่เป็นโดยไม่พยายามต่อต้านหรือเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก แนวคิดหลักของหนังสือ ต้นเหตุของความทุกข์ในชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แต่คือความคิดที่เรามีต่อสิ่งเหล่านั้น เราเชื่อความคิดของตัวเองโดยไม่ตั้งคำถาม และเมื่อเรายึดติดกับความคิดที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง หนังสือเล่มนี้เสนอว่าเราสามารถหยุดความทุกข์ได้ หากเราเริ่มตั้งคำถามกับความคิดที่ทำให้เราทุกข์ กระบวนการนี้เรียกว่าการทำงาน ซึ่งประกอบด้วย 4 คำถามสำคัญ ที่จะพาเราออกจากโลกของการยึดติด และนำเราสู่โลกของความเข้าใจ ยอมรับ และรักในสิ่งที่เป็น 10 หัวข้อสำคัญ 1. ความคิดคือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่สถานการณ์หรือคนรอบตัว แต่คือความคิดที่บอกว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้ เมื่อเรายึดติดกับความคิดเหล่านั้น เราจะต่อต้านความจริง และการต่อต้านความจริงคือรากของความทุกข์ 2. อย่าเชื่อทุกความคิดที่ผุดขึ้นมา ความคิดส่วนมากเป็นอัตโนมัติ เป็นการสะท้อนจากอดีต ความกลัว หรือความคาดหวังที่ไม่มีมูล การตั้งคำถามกับความคิดเหล่านี้ จะทำให้เราแยกออกว่าอะไรคือความจริง และอะไรคือความคิดที่หลอกเรา 3. กระบวนการ การทำงาน กระบวนการประกอบด้วย 4 คำถามง่ายๆ จริงไหม คุณแน่ใจ 100% ไหมว่าจริง ความคิดนี้ทำให้คุณรู้สึกอย่างไร ถ้าไม่มีความคิดนี้คุณจะรู้สึกอย่างไร หลังจากตอบทั้ง 4 คำถามนี้ เราจะเริ่มเห็นว่า ความคิดบางอย่างไม่มีพลังที่จะควบคุมเรา หากเราไม่เชื่อมันอีกต่อไป 4. การพลิกกลับความคิด หลังจากทำงานแล้วเคที่แนะนำให้พลิกกลับความคิด เช่นจากเขาทำให้ฉันโกรธ เป็นฉันทำให้ตัวเองโกรธ หรือฉันโกรธตัวเอง เมื่อพลิกกลับเราจะพบมุมมองใหม่ที่ลึกซึ้ง และปลดปล่อยความรู้สึกได้อย่างแท้จริง 5. หน้าที่ของใคร คนเรามี 3 ประเภทของหน้าที่ หน้าที่ของเราเอง หน้าที่ของคนอื่น หน้าที่ของธรรมชาติ หรือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเราล้ำเส้นเข้าไปยุ่งกับหน้าที่ของคนอื่นหรือธรรมชาติ เราจะรู้สึกหมดพลัง เพราะเราไม่สามารถควบคุมได้ หน้าที่เดียวที่เราควบคุมได้คือใจของเราเอง 6. ทุกสถานการณ์ในชีวิตคือครู ทุกสถานการณ์ในชีวิตทั้งดีและร้าย ล้วนมาเพื่อสอนเรา ทุกคนที่ทำให้เราเจ็บปวดคือ กระจกที่สะท้อนให้เห็นสิ่งที่เรายังไม่ปล่อยวาง กระบวนการทำงานจึงเป็นเครื่องมือให้เรากลับมาเรียนรู้จากสถานการณ์แทนที่จะหลีกหนี 7. เมื่อเรารักความจริงชีวิตจะไม่ทุกข์ คนเราทุกข์เพราะไม่ยอมรับความจริง เช่นไม่ยอมรับว่าคนเรามีความแตกต่าง ไม่ยอมรับว่าอดีตผ่านไปแล้ว เมื่อเรารักในความจริง และเห็นทุกอย่างเป็นสิ่งที่เป็น เราจะรู้สึกเป็นอิสระ แม้โลกจะไม่เปลี่ยนแปลงตามใจเรา 8. ไม่ต้องเปลี่ยนคนอื่นแต่เปลี่ยนมุมมอง หนึ่งในกับดักของความทุกข์คือ ความพยายามจะเปลี่ยนแปลงคนอื่น เช่นทำให้เขาเข้าใจเรา ทำให้เขาขอโทษ แต่กระบวนการของหนังสือสอนให้เรากลับมาสำรวจใจตนเอง และเมื่อมุมมองของเราเปลี่ยนความรู้สึก และความสัมพันธ์จะเปลี่ยนโดยไม่ต้องบังคับใคร 9. การยอมรับไม่ใช่การยอมจำนน การรักในสิ่งที่เป็น ไม่ได้แปลว่าเราหมดความพยายาม แต่หมายถึงเรายอมรับความจริงก่อน แล้วค่อยลงมือเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่ของสติ ไม่ใช่จากความโกรธหรือความกลัว การกระทำที่เกิดจากความเข้าใจ ย่อมมีพลังมากกว่าการกระทำที่เกิดจากความทุกข์ 10. ความสงบภายใน เริ่มต้นจากการซื่อสัตย์กับใจ เมื่อเรากล้ายอมรับว่าเราโกรธเราอิจฉาหรือเราเจ็บ เราจึงเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงได้ ความซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตนเองคือกุญแจสำคัญ เพราะถ้าเราไม่เผชิญกับความจริง เราก็จะวิ่งหนีไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยเข้าใจตนเอง บทสรุป หนังสือวิธีรักในสิ่งที่เป็น ไม่ได้สอนให้เรายอมแพ้ หรือทนต่อสิ่งไม่ยุติธรรมในชีวิต แต่สอนให้เรากลับมาสำรวจว่าความคิดที่ทำให้เราทุกข์ และเราสามารถเห็นมันอย่างไรโดยไม่ยึดติด ด้วยเครื่องมือ4คำถามง่ายๆ เคที่พาเรากลับมารับผิดชอบอารมณ์ของตนเอง ยอมรับความจริงและเห็นว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่คือส่วนหนึ่งของการเติบโตและเรียนรู้ หากคุณกำลังแบกความทุกข์ที่มาจากอดีต ความไม่เข้าใจในความสัมพันธ์ หรือเสียงในใจที่ไม่เคยหยุดตัดสินตัวเอง หนังสือเล่มนี้จะเป็นเหมือนกระจกที่พาคุณกลับมาหาตัวเองด้วยความอ่อนโยนและจริงใจที่สุด